เสาวรสซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ อืม ทิ้งไว้หลายวันไปหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ซื้อมาเยอะ เลยยังกินไม่ทัน หอมมาก เสาวรสมีวิตามินเยอะมากนะคะ ใครจะกินยังไงลองมาดูซิว่าวิธีไหนจะอร่อยที่สุดของแต่ละท่าน บางท่านก็จะใช้วิธีใส่น้ำตาลไปในนี้เลย ไม่ต้องใส่ชามนะคะ ใส่เกลือบางท่านก็ใส่พริก บางท่านก็ไม่ต้องเลย สดๆอย่างนี้เลยก็ดีนะคะ แต่ยายเพชรไม่ไหวอะค่ะ อายุเยอะแล้ว สู้เปรี้ยวไม่ค่อยไหวยายเพชรจะทำอย่างนี้ นี่ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เอาเท่านี้ก่อน ตามด้วยเกลือ อืม แล้วก็คลุกให้เกลือกับน้ำตาลละลาย ก็แล้วแต่วิธีของใครของคนนั้นนะคะ ว่าชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย อืม หอมมากเลยค่ะ อืม แล้วก็ชิมอย่างนี้ค่ะ อืม ยอดเยี่ยมจริงๆ อร่อยมากค่ะ ลองหาซื้อมาทานนะคะ ยายแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ถ้าบ้านใครไม่ได้ปลูก ก็สั่งเลยค่ะ ทุกอย่างอยู่แค่ปลายนิ้วค่ะยุคนี้ อืม อร่อยมากมายค่ะ เสาวรส อืม อร่อยจริงๆ